เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายพลของเพนตากอนคนหนึ่งกล่าวว่า
On Monday, a Pentagon general.
มีบอลลูนสอดแนมของจีนอีกสามลูกที่ก่อนหน้านี้เคยผ่านสหรัฐภายใต้รัฐบาลทรัมป์ แต่พวกเขาตรวจไม่พบเพราะว่ามีช่องว่างการรับรู้ในเขตแดน ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ หลังจากเครื่องบินรบของกองทัพอากาศสหรัฐ ยิงบอลลูนสอดแนมที่ต้องสงสัยของจีนตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สสของพรรครีพับลิกันได้วิจารณ์ประธานาธิบดีไบเดนที่ไม่ยิงบอลลูนให้ตกก่อนที่มันจะเดินทางไปทั่วสหรัฐ โดยบอกว่ามันเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นายพลของเพนตากอนเกลนแวนเฮิร์ก ผู้บัญชาการที่รับผิดชอบในการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธได้กล่าวว่า เคยมีบอลลูนสอดแนมของจีนสามลูกเข้ามาในน่านน้ำสหรัฐ ระหว่างที่ทรัมป์เป็นรัฐบาล แต่พวกเขาตรวจไม่พบ เขากล่าวในระหว่างการบรรยายสรุปแบบไม่มีกล้องบันทึก ว่าหน่วยบัญชาการของเขาตรวจไม่พบภัยคุกคามจากบอลลูนภายใต้รัฐบาลทรัมป์ เนื่องจากมีช่องว่างการรับรู้ในเขตแดน เขาปฏิเสธที่จะลงรายละเอียดเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารอาวุโสคนหนึ่งบอกกับ ซี เอ็น เอ็น เมื่อวันอาทิตย์ว่า มีการตรวจพบบอลลูนสามลูกหลังจากอดีตประธานาธิบดีทรัมป์พ้นจากตำแหน่ง ทรัมป์ตอบใน Truth Social เขากล่าวว่าไม่มีบอลลูนจากจีนลอยผ่านสหรัฐไม่ว่าในทางใด รูปร่างใด หรือรูปแบบใดๆในขณะที่ผมเป็นประธานาธิบดี ถ้าพวกเขาทำผมจะยิงมันทิ้งทันที อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่า เขารู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่ฝ่ายบริหารของไบเดนพูด
One official told.
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกกับ ฟ็อกซ์นิวส์ ว่า ตรวจไม่พบบอลลูน ตรวจไม่พบ จากนั้นพูดว่า สองสิ่งสามารถเป็นจริงได้ในคราวเดียว คือสิ่งที่เกิดขึ้นและตรวจไม่พบ ถ้ามันตรวจไม่พบเมื่อมันเกิดขึ้น เราจะตรวจพบมันเมื่อเร็วๆนี้ได้อย่างไร ฝ่ายบริหารของไบเดนประดิษฐ์ไทม์แมชชีนได้หรือไง
เขากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ของทรัมป์หลายคนบอกว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติกล่าวว่า ไบเดนบอกกับคณะข่าวกรองให้เพิ่มความพยายามในการตรวจจับการสอดแนมของจีน